สมยศเจริญยนต์ค่ะ เครื่องคูโบต้า อาร์ ที อี ที นะคะ กล้องเป็นกล้องหน้าจะกลับด้านนิดนึง เสียงนกร้องด้วย ธรรมชาติสุดๆ ที่ร้านรับแต่งเครื่องด้วยนะคะ ซ่อมเครื่องด้วย ส่วนเครื่องที่วางอยู่ตรงนี้เป็นเครื่องเดิมทั้งหมดเลย ก็คือสีเดิม ภายในเดิมไม่ได้เปิดซ่อม ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องเดิมทั้งหมดเลย ถ้าเกิดว่าเครื่องทำใหม่ ก็จะมีตัว อาร์ ที หนึ่งร้อยสี่สิบ ที่เราเทสระบบใหม่ แล้วร้านเรายังมีตัว อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ ที่เป็นตัว ดี ไอ และธรรมดานะคะ เครื่องสีส้มคือ ดี ไอ นะ แล้วก็ตัวสีแดงเป็นเครื่องธรรมดา นี่นะคะ เมื่อกี้นี้ดูกล้องหน้ามันจะกลับด้านกัน ก็จะมี อี ที อาร์ ที นะคะ อาร์ ที ก็มี หนึ่งร้อยสี่สิบ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ จะมีทั้ง ดี ไอ แล้วก็ตัวธรรมดา ตัว อี ที จะมี เก้าห้า หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ให้ดูชัดๆ ค่อยๆเดินให้ดูค่ะ ดูสภาพเครื่องค่ะ เป็นเครื่องเดิม ไม่ได้เปิด อ่ะ สีเดิมหมดเลย ร้านไม่ได้ทำสีนะคะ เป็นสีเดิม ตัวทำสีก็คือจะเป็นตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เราจะเก็บสี เพราะว่าเราเทสระบบใหม่ ถ้าเกิดต้องการแรงๆ ต้องการเครื่อง อ่า ที่คุณภาพของที่ร้าน เทสใหม่เรียบร้อยแล้ว ก็ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ มีนะ รายละเอียดคุยกันได้ ต้องการให้ร้านส่งมีบริการส่งด้วยนะ นี่ ตัวนี้เป็นคัดคู่ที่ได้ลงรายละเอียดไปแล้ว ถ้าเกิดสนใจก็แวะชมที่ร้านได้ ตามพิกัดหน้าโปรไฟล์เลยค่ะ ถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็แอดไลน์โทรมาคุยรายละเอียดกันได้นะคะ ให้ดูคร่าวๆ ถ้าเกิดอยากเห็นของจริงต้องมาที่ร้านค่ะ คัดคู่เรามีสองตัว สีเดิม รายละเอียดเดิม เครื่องใช้งาน เอ้ย โครงใช้งานน้อย ใช้งานน้อยนะคะ ดูจากประกับ ดูจากซองผาน แล้วก็ดูตัว อ่า ด้านหลัง นี่ ตัวนี้เป็นตัวซองผาน ยังรู้ไม่เฟิกนะ อ่ะ ประกับยังใช้งานได้ แล้วก็เพลาไม่คดไม่งอนะคะ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะ ตัวโครง เดิมๆไปเลย นี่ค่ะ ตัวเกียร์กลาง ตัวเกียร์กลาง เรามีการเก็บสีนะคะ เปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่ตัวเกียร์กลาง เพราะว่าสีมัน อ่า สีเดิมมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ซองผานใช้งานน้อยนะ ตัวเพลา ตัว เอ่อ ประกับ สวยนะคะ ร้านเปลี่ยนอุปกรณ์ให้ใหม่ ตัว เอ่อ ฝาครอบ ตัวนี้เป็นของรุ่นสยามพัฒน์นะ แต่ว่า ร้านเอามาใส่ให้กับตัวรุ่นนี้ก็สวยไปอีกแบบค่ะ อุปกรณ์ใหม่ ตัวสายโครงสายคลัตช์สายเบรกทุกอย่างเช็ค ให้หมดแล้ว อ่า ตัวไหนมีปัญหาร้านเปลี่ยนให้หมด ปลอกหงปลอกแฮนด์ บีบเลี้ยว เปลี่ยนหมดเลย อ่า อ่า แต่ตัวนี้เช็คระบบให้นะคะ เช็คให้ เรียบร้อย ใช้งานได้ ถ้าเกิดว่าสนใจก็ สนใจแวะมาได้นะคะ สมยศเจริญยนต์เปิดบริการทุกวัน อ่า ก็มีทั้งเครื่องแล้วก็โครงรถไถนา ให้บริการ เปิดบริการทุกวันนะคะ ถ้าสนใจสมยศเจริญยนต์ค่ะ สมุทรสาครนะคะ